อ่ะ กลับมารับชมอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Identity V นะครับผม ซึ่งวันนี้จะเป็นการเล่นร่วมกับนักแคสเกม ที่เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้ง เพราะว่าเล่นกับนักแคสเกมในสังกัด OnlineStation ถึง สอง คนด้วยกันครับ ถามว่ามีใครบ้างก็มีพี่กิต EVA GAMER และพี่ Jubjang Jubjang Channel นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ YouTube ไว้ให้นะครับ และโหมดแมทสถานที่ที่จะได้เล่นนั้นก็คือด่าน หมู่บ้านริมทะเลสาบ วันก่อนเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นชาวประมงที่ค้าขายรุ่งเรืองมานานแสนนาน อ่ะเดี๋ยวรอพี่กิตก่อนนะครับผม ซึ่งวันนี้คุณกำลังเล่นเกม รับชมเกม Identity V พร้อมกับใน live streaming ของพี่กิต EVA GAMER คุณสามารถรับชมได้ที่ Facebook พี่กิต EVA GAMER Channel ได้เลยนะครับผม มีขีดจำกัดคะแนนแต่ละการที่สามารถรับได้ในแต่ละสัปดาห์ เกม Identity V คลิปที่ผมทำนั้น ใช้แรงบันดาลใจจากพี่แป้งซีบิงนะครับ เพราะว่าแรงบันดาลใจจากพี่แป้งนั้น พี่แป้งมีแปดล้าน subscribe ส่วนเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม มาเลยครับ หมู่บ้านริมทะเลสาบ หมู่บ้านนี้เคยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน ฆาตกรวันนี้สิเป็นไผนออักโคยแมน อืมแป๊บฆาตกรเป็นใครเนาะพี่กิจก็ยังไม่รู้ พี่จุ๊บแจงก็ยังไม่รู้ แล้วแคทนูบล่ะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการ อ้าว พี่กิต EVA GAMER ฟาดผู้ล่าด้วยแผงไม้ แสดงว่าฆาตกรไล่ล่าพี่กิตครับ ฆาตกรเป็นใครเหรอพี่กิต พี่กิตบอกหน่อยสิ ยังหาเครื่องปั่นไม่เจอ เฮ้ย ฆาตกรกีชา ชิบหาย
เดี๋ยวเราทำอีกรอบ
ฆาตกรตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือคุณมันเอ้ย
ยังไง อ้าวนอนแล้วอ่ะ
แคทรูปโดนชิบหายอีเฮ้ยอีกาก็ยังเด้งโอ้ย
เดี๋ยวเราทำแผลอีกรอบหนึ่ง
ยังหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอเลยอะ
ทำในไอ้นั่นไหนเมื่อวานแกบอกว่าตอนแรกแกบอกไม่ใช่แกมาออกมาอีกรอบนึงแกบอกว่าใช่แต่ทีนี้แกจำเขาไม่ใช่เดี๋ยวขอทำอีกรอบหนึ่ง
อืม มาที่นี่มีใบจะหรือยังไม่มีโดนนะ อีกาเด้งขนาดนี้จะรับไหวไหมล่ะเออเออ
เสร็จไปเสร็จแล้ว
มีอะไรบ้างเนี่ย
เสร็จเอ็มจีก็การเสร็จไปเสร็จแล้วเลย
ตีคนสวน กำกำสนองแล้วเกินเฮ้ย
พี่เย็บลายเสร็จเมื่อกี้พี่ก็เลยไปประกอบพี่ก็เลยมานั่งนอน
สวัสดีจุ๊บแจงพี่จุ๊บแจงคะ ขอแตะหน่อย
ไอ้ตาย
โอเค
ไม่ให้เลย
กำลังถอดเครื่องถอดรหัสนะจ๊ะ
แล้วประมาณทุ่มหนึ่ง
แคทนูบโดนไล่ล่าเอ้าแคทนูบโดนเกชาอีกแล้วครับคุณผู้ชม
เก็บข้าวเลยนะพี่
โอเค
พี่ไม่รูดพี่ก็ได้มาม่ามาแพ็คหนึ่ง
ก็ตอนนี้
นี่นะพี่จุ๊มให้ข้าวมาเกือบทางหนึ่ง
เหมือนจะจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับเกม Identity V เนี่ย
เก็บตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่หยุด
อ่า ซึ่งปัดไปครึ่งหนึ่งแหมกว่าจะเจอเพื่อน
ก็ซื้อมาสองถุงมันไม่มีไม่เปลือง พี่ซื้อข้าวนี่มาสองถุงมันไม่เปลือง
โอ้ยยากชิบหาย
มันไม่ค่อยมีใครกิน
คู่ร่าอยู่ใกล้เราโอ้โหเอ้ยฆาตกรเกชา
ถ้ากินข้าวนั้นอย่างเดียวสองจานสามจาน
แยกไปก่อนพี่จุ๊บแจงแยกไปก่อนเลยเดี๋ยวผมขอไปปั่นค่าไฟก่อนช่วงนี้ค่าไฟแพงเหลือเกินก็เลยต้องปั่นให้เสร็จภายใน
อะไรนี่เหมือนไอ้ซาฟองเรา เออ ไอ้ซามันเล่นเกมมันคุยกับเกมเลยดิมันได้คุยกับเกมคุยกับเกมคนเล่นเกมด้วยกันเลย
กำลังถอดรหัสนะครับผม อ่ะจุ๊บแจงเอ้ยพี่จิตได้ช่วยไปแล้วโอเค
อ๋อ
อ่ะปัดไปสองเครื่องนะโอเค ซึ่งน่าจะเป็น
เสร็จไหม
เออ จำไม่ได้
มามาพี่อะไรเดี๋ยวพี่ถือไปมาพี่ก็เย็บหู
เราก็ถอดรหัสต่อ ถอดรหัสต่อไม่รอแล้วเนาะ
มันจะแข็งไปไก่เนี่ยอ๋อแสดงมันเสร็จแล้ว
ฆาตกรไล่ล่าใครอ่ะ ตอนนี้อยู่ประมาณส่วนของประตูเรือนะครับผม เฮ้ยพี่กิตโดนพี่กิตโดน เฮ้ยอืมจะต้องสามสิบบาทโอเคกำลังถอดรหัสนะครับ
เอาไอ้ที่เสร็จความเลยมีสกาย
ลุมจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆอาละวะลุมจ้าฉันเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอูละโอแม่ยอดชู
อีไอ้ถอดเครื่องจอรอบหลังประตูเย็บข้างหนึ่งแล้วประตูรอบอีกข้างหนึ่ง พอไปเย็บอีกข้างหนึ่งง่ายมากเลย ตอนวันเสาร์ทำหมดเลย
โอ้ยตายแล้วพี่กิตไปนู่นเลยใช้ตัวเร่งในการถอดรหัส
เข้าที่แล้วก็มันก็ไม่ยากแล้วจอ เขาเอาคนมาเรียบร้อยแล้วคนละสิบคืน
ในกรณีนี้ ทำให้การถอดรหัสนะว้ายชิบหายฆาตกรวาบ
ขอทำไม
ชิบหาย
แต่ที่บอกว่าไอ้
รีบ
คนทำ
ไปช่วยเลย
แต่แต่
ผมโดนแล้วโดนไล่ล่าแล้วแอ๊ดพี่เจเช้าโอ้โหทำมาฟันไม้อะไรตรงนี้นี่สิครับรออะไร
คนทำไม่ได้คนทำแล้ว
โอ้ย เออเฮ้ยฆาตกรมาฆาตกรมาอย่างนี้จะรอดไหมล่ะ
เดี๋ยวนะก็
อ่ะวิ่งวนหนึ่งรอบ โอ๊ยโดนฮะ
ไม่รู้เลยจริงดาวก็คุยกับแกวันนั้นก็ฟาดเสียหรอก
นะ ฆาตกรว้าในยามวิกาลได้อย่างไรครับผม อ่ะขัดเขือสิรออะไรล่ะเอ้ย ก็เอ้ยเจอแล้วฮะโอ้ยก็อีอยู่นี่ โอ้นักแคสก็จะมาช่วยเหรอนี่ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าไว้เลย ซึ่งตอนนี้เพื่อนก็น่าจะไปปั่นไฟเอ้ย
วันจันทร์ส่วนมากแกไม่ค่อยมา
คนที่ใกล้สุดน่าจะเป็นพี่จุ๊บแจงนะครับ
พี่ที่เอากับแกน่ะพี่ก็บอกแกวันสองวันก็ค่อยเบิกค่อยค่อยเอาว่าพี่เบิกวัน
แต่เอ้ยฆาตกรอยู่นู่นนะพี่เฮ้พี่คะฆาตกรเฮ้ย
วัน จันทร์ เขาเบิกนะ
วาร์ปเลยเหรอ นี่แล้วนี
เออพี่ก็บอกก่อน่สองวันสามวัน
ด่วนเอ้ย เกชาวาร์ป ไปนู่นโอเค วาบ วาบฉันวาบเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แต่จะมาแต่จะมาเมื่อไหร่แต่จะมาแต่จะมาเมื่อไหร่นัดกันไว้อะทำไมไม่มา
ติด ไอ้นนท์เศร้ามันหลด ไม่รู้มันทำงานกิจกรรมอะไรเนาะมันมีโรงงานโรงเรียน
ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออยากให้เกิดชะเง้อมองหานัดแล้วอะทำไมบอกมาหานัดแล้วเราทำไมบอกมาโอ้พี่เร็วจ้าอย่าช้าแล้วหน่อยเอ้ยไอ้ยิบหายกันก่อนพ่อ ชิบหายกันก่อน จุกต้นไม้ฮะโอ้ยโดนหนักไปอีกจ้า ใส่คำผิด ใส่คำผิดอีกแล้ว ตอนนี้พี่กิจกำลังปั่นไฟอยู่นะครับสถานการณ์ เก้าอี้อยู่โน่นนะ พี่จุ๊บแจงยังไม่โดนเลยนะครับผม ของผมครึ่งหนึ่งแล้ว ซึ่งตอนนี้ปั่นไปสองเครื่องทางลับปากกดเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างนี้ฮิวกันก่อนครับ อ้าวฆาตกรวับอาจารย์กิต พี่กิต EVA GAMER นะครับผม คุณไปก่อนเลยไม่ต้องรอผมครับผมน่าจะไปคนแรกแล้วล่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมค่ะ คุณสังเกตเกียรติให้ดีฮะเฮ้ยเหมือนพี่จุ๊บแจงจะมา
มึงอย่ามึงอย่าพูดคนเดียวสิ
ไม่ทันแล้ว พี่มาช้าไปหรือเปล่าเนี่ย คะแนนโอ้โหน้อยมากสามพันโอ้ย อ่ะเดี๋ยวขอแอดเพื่อนไว้ก่อน พี่กิตอ้าวกลำตามสนองพี่กิตโดนจับ โดนจับนั่งเก้าอี้ไปแล้ว ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว แล้วพี่กิตก็อ้าว ยังครึ่งหนึ่งอยู่อ่ะ พี่จุ๊บแจงวาบอ้าวเดี๋ยวนะมันจะช่วยอาจารย์กิต อ่ะเออไม่เอ้ยคนสวนโดนรออะไรไปเลยค่ะอาจารย์กิต ไล่ไล่พี่กิตอีกแล้ว ก็ไล่เราไปฮิวสิรออะไร พี่กิตบินแน่ๆแต่ของคนสวนน่าจะบินด้วย สรุปบินคู่ โอ๊ย อ้าวทำลายทางข้าม อ่าคนสวนโดนฮะ คนสวนโดนอย่างนี้จะว่ายังไงล่ะครับคนสวนอาบครึ่งหนึ่งอยู่โอเค พี่กิตก็ เอ้าจุ๊บแจงโดนไปไหนแล้วล่ะ ยุยเอาหนักน่วงทางลายทางข้ามไปอีกโอ้ย จะทำอะไรไปกี่ประเทศพี่จุ๊บแจงสวนเอาไม่ทันฮะพี่จุ๊บแจงตายไปแล้ว ลุงจ้าฉันมาแล้วจ้ายืนนี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆอานะวะเอาแฟนจ้ามาเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอูอะโอแม่ยอดชู แต่ระหว่างฮิวไม่ทันนะตายตามตายตาม แล้วพี่กิจก็โดนเป็นรายที่สามแล้วพี่จุ๊บแจงล่ะครับ แล้วพี่จุ๊บแจงก็จะว่ายังไงล่ะเนี่ยคุณผู้ชม กดยอมแพ้ดีกว่าไหมเอ้ย อ๋อยังมีตัวทำลายขีดจำกัดอืมฆาตกรเห็นแอบหนีไปไหน นี่โดนซะเถิด ฮ่าสะใจจริงเลย โอ้ยทำไมฉันโดนอย่างนี้ฮะ อ่า หาเก้าอี้ดีกว่าเก้าอี้ไหนนะ เก้าอี้ขาเก้าอี้อยู่ไหนอยู่ไหนอ่าอยู่นี่เองอ่ะนั่งไปซะ รับชะตากรรมไป ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Identity V นะครับถ้าชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้นะครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้ลงสำหรับวันนี้ผมนนท์ underscore เคชนะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ